เรื่องจริงการประพฤติปฏิบัตินะ เอาแบบเบสิกก่อนนะ คือการปฏิบัติเนี่ยเราต้องรู้ว่าปฏิบัติเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อว่ากายวาจาใจของเราเนี่ยให้มันปกติ ไม่ฟุ้งซ่านนู่นไม่ฟุ้งซ่านนี่แล้วก็มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งเป็นสรณะของเราให้มั่นคง ตรงมั่นคงเนี่ยเรากำลังทำให้มันมั่นคง ทีนี้ทำพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้มั่นคงเนี่ยไอ้คำว่ามั่นคงเนี่ยจริงๆมันยิ่งใหญ่นะเราอย่าใช้คำว่า มั่นคงต่อปาง มันไม่เกิดประโยชน์แล้วสุดท้ายอานิสงส์ไม่ตกกับเราเราก็มาคิดว่าเอ๊ะทำไม
ค่ะ
มันไม่เห็นผลไอ้อานิสงส์ตรงนี้คือความยิ่งใหญ่เราจะรักกับใครคบกับใครเนี่ยเราต้องดีกับเขาก่อนนะ
ค่ะ
เมื่อเราดีกับเขาเขาก็ดีกับเราแต่สุดท้ายเราเป็นคนโหยหามีแต่ตัณหา เขาเรียกจะไปให้เขาให้เราก่อน ให้เขาดีกับเราก่อน
อืม ค่ะ
มันคือการเห็นแก่ตัว ธรรมะเนี่ยคือการไม่เห็นแก่ตัวนะมันเด็กๆผมเมื่อก่อนนี่คือ มีพระท่านมาฝึกให้ร้องเพลงอ่ะ ไอ้ความเกรงใจเนี่ยความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีตรองดูสิทุกคนก็มีหัวใจ เกิดเป็นคนถ้าหากไม่เกรงใจใคร คนนั้นใส่อะไรทำประจำตน
อืม
เมื่อก่อนเราก็ขวางใจแล้วแต่ว่าเนี่ยธรรมะพอรับกันไปแล้วแล้วไม่ค่อยคิดไง ผมเอาไปคิดตรงนั้นจากวันนั้นถึงวันนี้60 กว่าปีแล้วนะ
ค่ะ
คิดมาตลอดแล้วเดี๋ยวนี้ไอ้ตรงนั้นมันกลับมาแล้วกลับมาอีก ท่านไปดูสิเดี๋ยวนี้เข้าแถวมีเหรอ มีแต่แซงคิว
ค่ะ
เอาแค่เข้าแถวนะมีแต่แซงคิวและบางคนมันหนักถึงขนาดนั้นนะมันแซงมันทำหน้าตาเฉยทั้งที่สายตาแววตาเขาบอกเฮ้ยมึงแซงคิวนะ
ค่ะ
ไอ้นี่เฉยกูจะแซงอ่ะ และทีนี้ท่านหนักต่างคนต่างหนักก็ทะเลาะกัน มีเรื่องกัน เนี่ยพูดถึง กิจกรรมอย่างทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้อยู่ในวัดทั้งนั้นนะ
ข้างนอกก็มี
ถูกต้องเนี่ยถึงบอกท่านบางทีไม่ต้องมาวัดหรอกท่านให้รู้ว่าต้นเหตุของการปฏิบัติธรรมเนี่ยคือตา หูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยที่ต้องคิดดี รูปก็ต้องเห็นและต้องทำใจดีหูได้ยินเสียงแล้วมันจะดีไม่ดีก็ต้องดีฟังให้มันดีกลิ่นก็ต้องดี รสเขาทำไม่ถูกใจก็ต้องดีกายสัมผัสแล้วไม่พอใจก็ต้องดีใจนึกคิดก็ต้องดีเขาเรียกใจดีทุกอย่างดีเข้าไว้ มันไม่ดีเก็บไว้ในใจแล้วค่อยไปคิดก่อน แล้วค่อยมาว่ากันอย่าใจร้อน ทุกอย่างไอ้ความใจร้อนเนี่ยมันทำปั๊บมันเผาเรานะไม่ใช่มันเผาคนอื่นนะ
ค่ะ
แล้วมันเผามากๆคุณไปอยู่ใกล้ใครนะผัวไปอยู่ใกล้เมียเมียก็โดนเผา
ค่ะ
ผัวไปอยู่ใกล้เมียเมียก็โดนเผาเมียไปอยู่ใกล้ลูกลูกก็โดนเผาไปอยู่ใกล้บ้านบ้านนั้นต่อไปไม่มีความสุขเพราะตัวคุณเองเผาตัวคุณเอง
ร้อน
เนี่ยเขาเรียกไฟภายในเขาเรียกโทสะขินาไฟคือโทสะราคะขินาไฟคือความโลภโมหะขินาไฟคือความหลง